พิธีไล่ฝนของหลวงพ่ออีในครั้งแรก กระทำการไม่สำเร็จโดยสิ้นเชิง หลวงพ่อท่านจึงเดินกลับวัดไป เข้าไปในกุฏิลงกลอนปิดประตูนั่งสมาธิตั้งแต่นั้นห้ามใครเข้ามารบกวนโดยเด็ดขาด หลวงพ่ออีท่านมานั่งสมาธิ แล้วก็กำหนดจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้พิธีมาปัดเป่าทุกภัยในครั้งนี้ด้วยเถิด ท่านนั่งสมาธิอยู่นานได้สักพัก ในขณะที่จิตของหลวงพ่ออี ท่านกำลังอยู่ในสมาธิองค์ฌานนั้น จู่ๆพลันก็บังเกิดเสียงหนึ่งดังก้องเข้ามาในจิต เสียงนั้นบอกท่านมาว่า ใช้วิชาฉันสิแล้วมันจะสงบ แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป แต่ทว่าทันใดนั้นท่านกลับผุดรู้ขึ้นมาในจิต เห็นวิธีเห็นภาพทุกอย่างอย่างน่าประหลาด หลวงพ่อท่านปิดประตูหายไปนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงจนกระทั่งเกือบบ่าย ท่านก็เดินออกมาอีกครั้ง ท่านเดินตรงรี่ไปที่ริมฝั่งท้ายวัด ท่านบอกลูกศิษย์ว่า พวกมึงห้ามเข้ามายุ่งกูจะเดินลงทะเลนับบัดนี้ ถ้าพวกมึงช่วยกูกูขอแช่งมึง ลูกศิษย์ลูกหาก็ตกใจกันสิครับหลวงพ่อท่านจะเดินลงทะเล ต่างตะโกนรีบห้ามร้องห้ามกันเป็นการใหญ่ แต่ก็มิอาจทัดทานหลวงพ่ออีท่านได้ หลวงพ่ออี ท่านเดินตรงรี่เข้าไปหาทะเลที่ในตอนนี้ก็ยังคงปั่นป่วนไม่หยุด หากการกระทำครั้งนี้ไม่สำเร็จผล ได้โปรดให้ชีวิตของกูเป็นเครื่องทดแทน อย่าให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนกูขอเอาชีวิตกูเข้าแลก หลวงพ่อท่านเปล่งวาจาอธิษฐานจิตแล้ว ก็พนมมือหลับตาเดินลงน้ำไป หลวงพ่ออี ท่านค่อยๆเดินทีละก้าวทีละก้าวลงไปในทะเล ที่เริ่มลึกขึ้น ลึกขึ้นไปเรื่อยๆ จนแทบจะสุดมิดหัวแล้ว ทันใดนั้น ก็บังเกิดฟ้าผ่าลงมาอย่างแรง ท้องทะเลปั่นป่วนอย่างบ้าคลั่ง ปานประหนึ่งโกรธเกรี้ยวอันใด ฉับพลันก็เกิดคลื่นขนาดใหญ่ท้าโถมขึ้นมาบริเวณที่ท่านยืนอยู่ มันเริ่มตั้งตัวสูงขึ้น ห่อร่างของท่านจนพลุบหายไป หลวงพ่อจมหายลงไปในทะเล ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ที่ต่างตกใจร้องเอะอะโวยวายตะโกนว่าหลวงพ่อท่านจมหายไปแล้ว หายไปสักพักใหญ่ๆ บางคนเริ่มร้องไห้แต่ทว่า ยังไม่ทันจะได้คิดอะไรต่อ สักพัก สายน้ำในทะเล ก็บังเกิดหมุนวนเป็นวงกลม สายน้ำแตกกระจายเป็นสายๆระเบิดตูมออกมา เกิดแสงสว่างเรืองรองจากใต้น้ำ ฉับพลัน ท้องทะเลที่กำลังปั่นป่วนอยู่นั้น ก็หยุดได้ เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเงียบหายไปอย่างฉับพลัน และแล้ว ก็เห็นเงาของพระสงฆ์ ค่อยๆเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาจากในน้ำ ใช่แล้ว หลวงพ่ออีท่านนั่นเอง ท่านเดินขึ้นมาโดยที่ร่างกายไม่เป็นอะไรเลย เหตุมหัศจรรย์ที่บังเกิดนี้อยู่ในสายตาของผู้คนที่กำลังตกตะลึงสุดขีด เหตุการณ์ก็สงบลงในวันนั้น หลังจากนั้นปรากฏว่ามรสุมปีนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีพายุลูกใหญ่พัดเข้ามาอีกเลย